สวัสดีครับ Fund Today by KTAM ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะ Goldilocks มาแล้ว แต่ปกติเด็กน้อยผมทองคนนี้ ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ สภาวะ Goldilocks ก็คืออุ่นๆ ไม่ร้อนไม่เย็น นะ หุ้นชอบนะครับ เศรษฐกิจไม่ร้อนแรง แต่ก็ไม่ได้ถดถอย ไม่ได้วิกฤตนะฮะ ความเสี่ยง โอมิครอนเนี่ยค่อยๆซาลงไป สภาวะตลาดเมื่อคืนตีความได้ว่ามันคือ Goldilocks นะครับ แล้วก็เห็นเงาของ เอ่อ ซานต้า เห็นเงาเห็นเครานะ ลางๆเลยทีเดียวนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หากประเทศใหญ่ๆ ไม่ล็อกดาวน์ ตลาดจะคลายกังวลเรื่องโอมิครอน หุ้น rebound น้ำมันพุ่ง ยิวพันธบัตรฟื้น ดังที่เราได้คาดไว้นะ แล้วก็บอกไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ก็ หนึ่งถึงสอง วันจริงๆนะ เป๊ะๆเลย ประธานาธิบดีไบเดน แถลงเรียกร้องให้ชาวอเมริกันฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันป่วยหนัก และรู้สึกปลอดภัยเมื่อไปฉลองฉลองวันหยุดกับครอบครัว อีกทั้งเตือนผู้ไม่ฉีดว่าเสี่ยงที่จะป่วยรุนแรงและอาจถึงแก่ชีวิตนะครับ นะเขายังได้ยกตัวอย่างด้วยเนาะ ว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยซึ่งเป็นขวัญใจของคนไม่ฉีดวัคซีนนะ ก็ยังฉีดเลย นะครับทรัมป์เนี่ยไปฉีดมาไปฉีดอีกเข็มมานะแล้วก็บอกว่าแฟนแฟนแฟนคลับเนี่ยเอ่ออย่าโห่เขาเวลาที่ไป เวลาที่ไปเอ่อกล่าวสุนทรพจน์ไปหาเสียงที่ไหนน่ะ เอ่อก็เคยโดนนะเคยโดนโห่เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับแต่ทรัมป์ก็ยังฉีดเลยไบเดนก็บอกนี่ไง เป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องน้อยมากที่จะเห็นตรงกันก็คือควรฉีดวัคซีนนะครับทรัมป์ยังฉีดเลยไบเดนก็บอกอย่างนั้น นอกจากนี้ประธานาธิบดีสหรัฐยังเปิดเผยมาตรการควบคุมโรค เพิ่มเติมรวมถึงการจัดหาอุปกรณ์ตรวจโควิดห้าร้อยล้านชุด สามารถสั่งให้ส่งถึงบ้านฟรีตอนนี้มันหายากนะที่อเมริกาอุปกรณ์ตรวจหายากเขาก็สั่ง ห้าร้อยล้านชุดแต่ว่า จะเริ่มส่งให้ได้เดือนมกรานะ เสริมกำลังแพทย์ทหารไปช่วยโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับนี่คือมาตรการที่บอกว่าจะแถลงเมื่อเมื่อวานนะเมื่อวานก็แถลงไปเรียบร้อย ไบเดนย้ำนี่ไม่ใช่มีนาคม สองพันยี่สิบ ชี้ความพร้อมต่อสู้ไวรัสดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับการแพร่ระบาดครั้งแรก ซึ่งนำไปสู่การล็อกดาวน์ศูนย์กลางแพร่ระบาดอย่างมหานครนิวยอร์ก อันนี้ก็ confirm ว่าอเมริกาเนี่ยไม่ล็อกง่ายๆหรอกตอนนั้นเนี่ยมันเป็น extreme case เลยนะนิวยอร์กแพร่ระบาดใช่ไหมเมื่อวานนี้ เราได้ ได้ นำเรื่องมาเล่าเรื่องของ ความเห็นของนายกเทศมนตรีนิวยอร์กนะครับนะก็ไม่มีล็อกอยู่ละ เขาก็เน้นเรื่องการตรวจเน้นเรื่องการฉีดวัคซีนนะรณรงค์ไปแล้วบอกว่าคนไม่ฉีดคุณต้องรับผิดชอบตัวเองนะอะไรแบบนี้นะนี่คือแนวทาง ที่เอ่อก็ส่งสัญญาณมานานพอสมควรนะครับก็แปลว่า ดูแล้วยังไม่เห็น major lockdown ที่ไหนนะ เราก็เลยส่วนอังกฤษเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นช่วงหลังคริสต์มาส อืมก็เหมือนกับขู่ๆไว้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลไม่ป้องกันอะไรแล้วเกิดระบาดเยอะๆมันก็จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักก็ยังอยู่ที่ ยู เค นะครับแต่ว่าณตอนนี้ ก็ยังไม่มี major lockdown โดยเฉพาะสหรัฐนี่เคลียร์นะ ความกังวลโอมิครอนเริ่มซา เงาของลุงซานต้าเริ่มปรากฏคู่กับหนูน้อยผมทองโกลดี้ล็อกส์ หุ้น tech นำตลาดสหรัฐ rebound เมื่อคืน สะท้อนสภาวะอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็น แม้ไม่มี major lockdown แต่โควิดยังหน่วงการเติบโตไว้คนส่วนใหญ่คงคิดอย่างนั้นผมใส่เครื่องหมาย question mark ไว้เลย นะคือ อย่างเมื่อคืนอย่างเนี้ยหุ้นขึ้นยกแผงใช่ไหมครับนะอาจจะมีอะไรที่แย่ก็ก็คงเป็นพวก defensive เนอะเพราะว่าคนไม่เอาเลยคนคิดว่าจะดี แต่ว่ามันดีขนาดอุ่นๆน่ะ เพราะคนคิดว่ายังไงมีโอมิครอนนะ ไอเรื่องของเศรษฐกิจเขาไม่ร้อนแรงมั้ง นะก็ไม่ได้กังวลเงินเฟ้อด้วย นะครับหุ้น tech หุ้น growth นะฮะก็มาแล้วก็เป็นตัวนำตลาดด้วยอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่า Goldilocks แต่ปกติแล้ว Goldilocks เนี่ยมันอยู่ได้ไม่กี่วันนะไม่นาน มันเปรียบเสมือนมันเปรียบได้หลายอย่างเนี่ย มันคล้ายๆกับเวลาที่เราเดินบนหลังคานะ เดินบนหลังคาหน้าจั่วนะมันตบซ้ายทีตบขวาทีมันก็ไปข้างหนึ่งละ Goldilocks คืออุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นมันสมดุลกันระหว่าง ไอ้สภาวะเศรษฐกิจที่ดีไปเลยกับแย่ไปเลยนะ ถ้ามันมีปัจจัยอะไรเข้ามากระแทกไปสักข้างนึงเนี่ย Goldilocks ก็หายละ หรือถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นเด็กนะ Goldilocks ก็เป็นเด็กผมทองใช่ไหม เด็กเนี่ยมาเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อแล้วเดี๋ยวก็ไป Goldilocks เนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานสภาวะเมื่อวานนี้คือ Goldilocks นะครับแล้วก็จุดประกายความหวัง Santa Rally เมื่อวานมีท่านหนึ่งถามใช่ไหม ไม่มีแล้วมั้ง ผมบอกว่าอย่าพึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตลาดมันกลับอารมณ์เร็วนะไบโพล่า เรายังคงยึดห้าสมมติฐานสำคัญ หนึ่งโอมิครอนไม่ค่อยรุนแรงเน้นว่าไม่ล็อกดาวน์นะครับไม่มี major lockdown สองคือเศรษฐกิจสหรัฐยังคงเติบโตได้ดีค้ำยันไปด้วยตลาดแรงงานนะครับแม้ว่าตอนนี้ มีเรื่องของ Build Back Better เป็นไง ข่าว Build Back Better อาจจะเดี้ยงเข้ามาแต่ว่าหุ้นก็ขึ้นนะไม่ได้กังวลอะไรก็ Build Back Better ไม่มีก็ยิ่ง Goldilocks เออก็คงไม่ร้อนแรงมากมั้งเงินเฟ้อคงไม่มากมั้งคนส่วนใหญ่อาจจะคิดอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยนะครับ ข้อสาม สภาวะเงินเฟ้อสูงในสหรัฐคงลากยาว ข้อสี่ เฟดคุมเงินเฟ้ออย่างจริงจังในวงเล็บก็คือแต่ยังไม่พอ นะที่บอกว่าขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งปีหน้าลดเอ่อลด คิว อี ให้เร็วขึ้นเป็น สามหมื่น ล้านเนี่ยก็ยังเบรกเงินเฟ้อไม่อยู่หรอกครับเราวงเล็บไว้นะแต่เฟดเนี่ยเข้ามาคุมจริงจังแปลว่าอะไร แปลว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อมันยังอยู่มันยังสูงอยู่เนี่ยเขาอาจจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ ก็ชี้ไปที่การลดขนาด balance sheet ต่อไปนะครับ นะข้อห้า จีนผ่อนคลายการเงินนะดอกเบี้ยก็ลดไปแล้วที่ อาร์ ก็ลดแล้ววงเล็บเหมือนกันยังไม่พอ นะควรจะต้องผ่อนคลายอีกแล้วการผ่อนคลายของจีนการกลับมา re-leveraging ของจีนเนี่ยนะเลิกลดหนี้นะแล้วก็กลับมาปล่อยสินเชื่อ นะครับก็สอดคล้องกันกับวัฏจักร ขาขึ้นของ commodities ด้วยซึ่งมันก็ไปฟีดเงินเฟ้อถูกไหมครับ เรามองข้ามช็อต นะมองข้ามช็อตจาก Goldilocks ตรงเนี้ย แล้วมันจะเป็นยังไงนะสภาวะ Goldilocks เนี่ยเป็นสภาวะชั่วคราวยังไงมันก็ชั่วคราวมันอยู่ได้ไม่นาน เจ้าหนูผมทองผ่านมาเที่ยวเล่นได้ไม่กี่วันก็คงหนีไปเช่นเคยเตรียมพร้อมไว้นะครับเดี๋ยวมันจะไป ระยะถัดจากนี้ความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อสูงก็น่าจะเข้าครอบครองบรรยากาศตลาดอีกครั้งอย่าชะล่าใจ จึงควรใช้โอกาสจากสภาวะ Goldilocks ในปัจจุบัน ปรับสมดุลพอร์ตโดยเพิ่มสถานะลงทุนที่ได้รับประโยชน์จาก reflation คำนี้กลับมาแล้ว reflation การเร่งขึ้นของความคาดหวังเงินเฟ้อความคาดหวังเงินเฟ้อถ้าใครติดตามดูลงมาเยอะลงมาได้นานพอสมควรนะแล้วตอนนี้มันเริ่มกลับขึ้นไป นะมันเริ่มดีดกลับขึ้นไปนะเราเชื่อว่ามันจะขึ้นไปต่อ นะความคาดหวังเงินเฟ้อจะถูก re reflate ขึ้นไปอีก reflation นะการวางพอร์ตต่อจากนี้ที่ว่าจะเป็น reflation ก็ได้แก่น้ำมัน เค ที Oil หุ้นกลุ่มพลังงาน เค ที Energy หุ้นกลุ่มการเงิน เค ที Finance และหุ้นญี่ปุ่น เค ที Japan เค ที เจ พี Fund เอามันทั้งคู่เลย นะตอนนี้ราคาดีนะยังไม่ สามหมื่น นี่ผมว่าราคาดีสำหรับนิเคอิสองสองห้า นะก็เอ่อแต่ว่าชอบตัวไหนลงทุนเน้นหุ้นเล็ก เค ที Japan นะครับส่วน เค ที เจ พี Fund เป็นตัวเทรดเข้าออกที่มีพลังสูงมากนะ นอกจากนี้ เอาสาย growth เรายังมีนะเน้นสะสมตัวที่ปัจจัยขับเคลื่อนระยะยาวชัดเจนชี้ไปเลยตัวเดียว เค ที Eurotech อืมเราเชื่อว่าเราไปทางยุโรป Euro Class นะแล้วก็เป็น tech ยุโรปด้วย tech ยุโรปมีข้อได้เปรียบเรื่องสภาพคล่องกับ valuation สภาพคล่องสูงกว่า valuation ต่ำกว่า นะครับโอกาสเติบโตเนี่ยมี story เอ่อก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะพวกหุ้น tech เนี่ยนะ แต่ว่าเหนือกว่าในในด้าน macro นะครับ ก็ เค ที Eurotech นะรวมถึงกองทุนประหยัดภาษีก็เน้นตัวที่ เอ่อเป็นปัจจัยขับเคลื่อนระยะยาวนะครับ เค ที Climate อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เค ที Eurotech เอส เอส เอฟ นะครับเป็นชุดเดียวกันเลยกับเมื่อวานนี้ นะสาย growth แล้วก็สาย reflation วันนี้ผมก็เลยตั้งชื่อ เอ่อ Fund Today ทางนี้ว่า Goldilocks มาแล้ว ต่อไป reflation นะครับ อาศัยโอกาสที่หลาย ๆ อย่างมันลอยขึ้นมาปรับพอร์ต เพิ่ม position ที่เป็น reflation trades นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เค ที Oil เค ที Energy สำหรับมือโปรนะครับ รับความผันผวนรุนแรงได้ คงเห็นแล้วนะว่ามันค่อนข้างรุนแรงนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เค ที Finance เค ที Japan นะครับ เค ที เจ พี Fund เป็นตัวเทรด ตัวระยะยาวเนี่ย Tech เรายังเอานะครับ แต่ว่าเน้นไปที่ยุโรป Tech ต้องยุโรป ยุโรปต้อง Tech ด้วยปัจจัย macro ที่เหนือกว่านะ เค ที Eurotech ส่วน ไอ เอ็ม เอฟ ก็ เค ที Climate ไอ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็เป็น เค ที Eurotech เอส เอส เอฟ นะครับ มา วันนี้ดูเหมือนจะง่ายนะครับ ทาง Clubhouse เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยกันได้ ยกมือพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ผมจะไปดูคอมเมนต์และคำถามทาง Facebook นะครับนะขอ refresh สักนิดหนึ่งเชิญได้เลยครับ นี่คือช่วง คิว แอนด์ เอ นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่องุ่นอ่าทีนี้เจอกันบ่อยนะเอ่อ เค ที Finance ยังเข้าได้ไหม ได้เลยนะครับ เป็นตัว reflation ตัวหลักอันหนึ่งของเราเลยนะ เค ที Finance เข้าได้เลยนะครับ REIT ปี หกห้า จะเป็นไปในแนวไหน ผมว่าใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้ทีเดียวนะก็เป็นเอ่อมันก็คงทำหน้าที่ของมันน่ะในเวลาที่เงินเฟ้อสูงมันเป็นมันถือว่าเป็น real asset นะมองว่าเป็น real asset นะแล้วก็ในภาวะเงินเฟ้อสูง real asset เป็นที่ต้องการมันจะเอาชนะเรื่องของยิวพันธบัตรที่ปรับตัวขึ้นได้นะดีครับดีเอ่อผมเชื่อว่าถ้าเราจะมีมาตรการเรามีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นใช่ไหมแต่ลองสังเกตดูอะลองดูปฏิกิริยาของตลาดตลาดหุ้นไทยนะตอนนี้ก็ได้ปัจจัย macro มันชนะนะเมื่อวานก็ไม่ได้กังวลปัจจัย domestic ในประเทศเท่าไหร่นะ REIT ไทย REIT สิงคโปร์ก็ยังได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของ global REIT ก็คือตัว เค ที Property ก็ดีนะผมว่าผมว่าดีดีทั้งดีทั้งสองตลาดเลยนะครับ เค ที Property แล้วก็ เค ที พี ไอ เอฟ นะครับเอ่อ weekly strategy เราให้เป็น neutral แล้วก็เลือกตามความชอบได้เลย ใครอยากเอ่อเลือกธีมของ ASEAN Recovery อะไรอย่างเนี้ยก็ เค ที พี ไอ เอฟ นะซึ่งก็เล่นได้นะเล่นได้โอมิครอนเราพอจะเห็นหัวเห็นหางละว่ามันเป็นยังไงเนาะการติดต่อเป็นเชื้อเป็นอย่างนี้นะเรื่องของอาการมันประมาณนี้วิธีรักษาก็ก็มีการพัฒนาอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีมาตรการเข้มงวดนะแต่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงกับตอนระบาดครั้งแรกนะความพร้อมมันก็ดีขึ้นในแทบทุกที่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้น เค ที พี ไอ เอฟ ก็ได้นะครับนะแล้วก็ เค ที Property เช่นเออก็ก็ตามตามที่ชอบเลยนะครับตอบเปียงหมุนนะนะครับที่ถามมา นะคุณนุชสวัสดีครับ คุณเป้สวัสดีครับ คุณอาทิตยานะ คุณอาทิตยาคุณอ่อนนะ ขอสรุปผลกระทบนโยบายการเงินระหว่างจีนกับสหรัฐจะเกิดอะไรขึ้นถ้านโยบายสองประเทศ เกิด divergence ก็ไม่ท่าแล้วก็มัน divergence แล้ว นะ อืม ก็ ในในรอบนี้เนี่ยเราเห็นถ้านโยบายที่ไหนผ่อนคลายที่นั่นจะมีจุดเด่นเรื่องสภาพคล่อง ถ้ามี นโยบายที่ไหนเข้มงวด ถ้ามันเป็นเพราะว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจมันดีจุดเด่นของที่นั่นก็คือการเติบโต เพราะฉะนั้นก็ ถ้าในแง่นี้เนี่ยสภาพคล่องในจีนก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะ ถ้าในแง่นี้แต่การเติบโตของจีนเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นในจีนเนี่ยจุดที่เด่นที่สุดของจีนคือบอนด์ เราก็เลยเลือกบอนด์ที่จีนไงครับนะนโยบาย divergence ก็เลยลงทุนบอนด์ในจีนก็คือ เค ที China Bond เป็นตัวหลักเลยนะตราสารหนี้จีนเนี่ยผมว่าดีที่สุด นะตอนนี้นะคุ้มค่าคุ้มค่าต่อความเสี่ยงอ่ะ คือยิวมันสูงด้วยนโยบายการเงินก็ผ่อนคลายวิกฤตก็เพิ่งผ่านไปเป็นแค่ปัญหานะครับนะเพราะฉะนั้น China Bond นะ เอ่อส่วนของสหรัฐเนี่ยเราเลือกเราเลือกกลุ่ม นะตอนนี้อยากมี exposure ในเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีเงินเฟ้อร้อนแรง นโยบายการเงินกำลังปรับดอกเบี้ยขึ้นเราใช้ เค ที Finance เข้าไปรับ เพราะ เค ที Finance เนี่ยใช้เล่นเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเศรษฐกิจเงินเฟ้อสหรัฐนโยบายการเงินสหรัฐแมกโครสหรัฐน่ะปัจจัยมหภาคของสหรัฐเราใช้ เค ที Finance เป็นตัวหลัก นะเพราะ เค ที Finance เนี่ยลงทุนหุ้นการเงินทั่วโลก แต่ว่ามีหุ้นสหรัฐเนี่ยเกินครึ่งพอร์ต ใช้ Master Fund เป็นยูโร นะฮะแล้วเรา hedge เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราใช้ไอ้ funding currency อ่ะ funding currency เป็นยูโร นะแล้วไปลงทุนหุ้นสหรัฐเกินครึ่งพอร์ตอันนี้เป็น position ที่เหมาะมากๆนะสำหรับสำหรับการเล่น policy divergence นะใช้ เค ที Finance เป็นหลักส่วน Tech เนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าสภาพคล่องเนี่ยในสหรัฐมันไม่เด่น หุ้นเติบโตสูงชอบค่อนข้างชอบสภาพคล่องนะ เราก็เลยโยกไปที่ เค ที Eurotech เป็นตัวเล่น Tech ตัวตัวหลักไปเลยเราใช้ Tech ยุโรปเป็นหลักไม่ใช่ Tech สหรัฐนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่นี้ไปเลย Tech ยุโรปเป็นตัวหลักนะส่วนสหรัฐเนี่ยเราชอบตัวของ เค ที Finance นะ โดยที่ มีเผื่อเหลือเผื่อขาดใช้ เค ที Healthcare ค้ำไว้ นะ เค ที Healthcare ก็เอ่อเน้น สหรัฐเยอะนะแปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นสหรัฐนะ อ่าแล้วก็เป็นสไตล์ที่แตกต่าง defensive growth นะครับก็เอาไปค้ำพอร์ตไว้ นะก็เนี่ยประมาณนี้นี่คือกลยุทธ์ที่วางแบบโยงโยง position ที่มันแตกต่างกันไว้นะ เค ที Finance นะ เค ที Eurotech เค ที Healthcare นะครับนะส่วนส่วนจีนนี่บอนด์ไปเต็มๆหุ้นจีนได้ได้ไหมเราชอบหุ้นจีนในสไตล์ quality and growth นะเพราะว่าสภาพคล่องสูงการเติบโตไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะแต่ว่าการเติบโตเนี่ยก็จะไม่แย่เพราะ นะผู้กำหนดนโยบายของจีนเขาเน้นชี้ชัดแล้วว่าเขาให้ความสำคัญกับการเติบโตมีคนไปนับถ้อยคำคำว่าการเติบโตเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่กี่คำใน statement นี่เยอะมากเลยนะจำไม่ได้ว่ากี่คำ นะแต่ว่าหันมันเน้นการเติบโตแต่การเติบโตมันแรงกระทำทางขาลงมันแย่มากนะ เขาก็ดันมันขึ้นมาก็คือไม่ถึงกับถดถอยหรอก นะก็คือเอ่ออย่างอย่างกลางๆนะก็คือทรงตัวไว้ได้แต่มันจะไม่โดดเด่น ไม่น่าจะโดดเด่นนะเรื่องการเติบโตเพราะเขาจะไม่ได้ปั๊มอสังหาแล้วถูกไหมแต่ก่อนในใช้ท่ามาตรฐานถ้าจะปั๊มให้เร็วที่สุดต้องคุณต้องปั๊มอสังหาแต่คราวนี้ เขาเน้นการเติบโตจริงแต่เขาไม่ปั๊มอสังหาเพราะฉะนั้นการเติบโตคงไม่ได้คาดหวังให้มันร้อนแรงการเติบโตไม่ค่อยร้อนแรงแต่สภาพคล่องดีเข้าบอนด์ก่อน เค ที China Bond และหุ้นต้องเป็น Quality and Growth นะก็คือ เค ที เอ Shares เป็นตัวหลัก นะส่วน เค ที China นี่ดู ยังยังยังไม่ได้รับมานะว่าว่าวิวตอนนี้เน้นอย่างไรนะขอ ขอ firm view นิดหนึ่งก็เน้น เค ที เอ Shares ไปก่อนนะครับ นะนี่ก็ตอบครบถ้วนนะสำหรับคุณออนนะ คุณอลิสราเงินเฟ้อยุโรปยังไม่มีปัญหาใช่ไหม มันมีอย่างนี้ ไอตัวเงินเฟ้อที่มาจาก demand เนี่ยไม่ได้แรงมากไม่แรงเท่าสหรัฐ แต่เงินเฟ้อที่เป็น ที่ที่เป็น supply นะไอ้ที่เป็น cost push เนี่ยตอนนี้กำลังค่อนข้างแรงราคาพลังงานราคาไฟฟ้าเนี่ยพุ่งแรงเมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันก็คือแก๊สจากรัสเซียนี่รัสเซียปิดแก๊สแบบปิดสนิทเลย ไปวัดแก๊สตามท่อเนี่ยมันไม่มีแก๊สจากรัสเซียมาเลยนะ อืมเขาต้องหาพลังงานทดแทนเขาต้องไปเปิดไปใช้ถ่านหินหรืออาจจะต้องสั่งน้ำมันมาแล้วเดินเครื่องกำเนิดไฟด้วยน้ำมันอะไรแบบนี้ นี่คือ story ของยุโรปยังไงก็ต้องใช้นะแพงเท่าไหร่เท่ากัน นะครับตอนนี้ค่าไฟแพงมากก็จะ feed เข้าไปใน เข้าไปในไอ้ตัวเงินเฟ้ออยู่แล้วแต่เงินเฟ้อแต่ demand ในยุโรปมันไม่ได้มันไม่ได้ร้อนแรงเท่ากับสหรัฐนะ นะแต่รอบนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นวิกฤตพลังงาน นะครับเงินเฟ้อยุโรปไม่มีปัญหาใช่ไหม เอ่อถ้าในแง่นี้นโยบายการเงินจะไปจัดการกับ demand นะการขึ้นดอกเบี้ยไม่มีประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นก็ อี ซี บี เนี่ยคงคงขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าเฟด นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องยุโรปเนี่ย มันชี้ประเด็นไปที่วิกฤตพลังงานนะเราก็ถ้ามีการสรรหาแหล่งพลังงานทดแทนผมว่าน้ำมันน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะเป็นแรงกระทำในขาขึ้นนะสำหรับน้ำมันและตัวน้ำมันเองเนี่ยแหละจะเข้ามากระตุ้นความคิดของคนให้กลับมาสนใจเงินเฟ้อในอีกไม่ช้านี้ นะทะลุแล้วนะครับ นะ ดับเบิลยู ที ไอ เจ็ดสิบเอ็ด Brent เจ็ดสิบสี่ กลับมาแล้วนะครับนะลงไปต่ำกว่าเจ็ดสิบไม่กี่วันนะ เราก็เรียกว่าตื่นเต้นเหมือนกัน นะแต่ก็กัดฟันสู้นะเพราะว่าปัจจัย เชิงโครงสร้างเนี่ยเรื่อง climate change นะเรื่องค่าทีของ โอเปก เนี่ยมันดันมันดันราคาน้ำมันขึ้นนะแล้วมันค้ำยันมุมมองเงินเฟ้อด้วยนะครับนะนี่ก็คือเรื่องของยุโรปนะ คุณปุยฝ้าย ขอมุมก็วิธีรับมือก็คือเนี่ย Oil Energy นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนบุคลิกแบบที่ถือสองอันนี้ได้ก็ไป Finance ก็ได้ อ่า Japan ก็ได้เล่นเล่นเล่นแบบทางอ้อมนะ แต่ไม่ตรงนักนะครับ คุณปุยฝ้าย ขอมุมมอง เค ที ดับเบิลยู ที เอ ไอ ต่อจากนี้ ผมยังคงขั้นต่ำไว้ พึ่งสไตล์ของ Fund Manager ณตอนนี้เนี่ย หุ้นมันลอยลอยขึ้นมาฟูๆขึ้นมาเนี่ยด้วย Goldilocks นะแต่ต่อไปถ้าความกังวลเงินเฟ้อกลับมาตัวนี้ก็อาจจะไม่เด่นนะครับนะก็สาย tech เนี่ยผมยังชี้ไปที่ก็พาไปที่ เค ที Eurotech เป็นหลักนะสาย tech นี่ เค ที Eurotech เป็นตัวหลักแล้วนะครับณตอนนี้นะ ดับเบิลยู จี ไอ ถ้าใจชอบนะคงขั้นต่ำไว้นะมันมีศักยภาพแหละ สมมุติว่ามุมมองมหภาคมันเปลี่ยนแปลผันแปรอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้นะ ดับเบิลยู จี ไอ ก็คงขั้นต่ำเอาไว้แล้วกันนะแต่ด้วย macro view นะตอนนี้ชี้ไปที่ถ้า tech ก็ยุโรปนะครับ คุณสยุมพรนะ สวัสดีครับนะโอเค วันนี้ยังไม่มีที่ Clubhouse นะ ก็นะอยากจะคุยกันนะ มีมีคนเข้ามาคุยก็รู้สึกว่าได้ไม่ต้องพูดคนเดียวดีนะยังยกมือได้เลยแหมขอบพระคุณมาก มาตามคำเรียกร้องผมนะ อันหนึ่งนะครับ พี่เบนนะครับ พี่เบนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐะเอ่อเรียนถามว่า อาร์ เอ็ม เอฟ อะค่ะที่จะซื้อเนี่ยนะคะที่คิดว่าจะขึ้นเร็วประมาณมกรากุมภาเนี่ยควรจะเป็นตัวไหนระหว่าง Air Share Climate นะคะแล้วก็ China China คงคงคงไม่ขึ้นเท่าไหร่เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่จะขึ้นเร็วมกราโอ้โหแหม อาร์ เอ็ม เอฟ นี่เขาให้ลงทุนอย่างน้อย ห้า ปี แล้วก็ถึงอายุ ห้าสิบห้า เนาะ
แต่เรามีตัวอื่นนะคะพ่วงขายได้
ผมว่า ผม ผมว่าสาวๆ อย่างพี่นี่อีกสักสิบปีละมั้งนะก็ถ้าอย่างนั้นนะ คือเอาอย่างนี้อ่าผมผมไม่ได้เป็นคำแนะนำเลยนะ เพราะว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย แล้วก็ลงการลงทุนกองทุนหุ้นทั่วไปเนี่ยมันต้อง ห้า ปีนะ แต่ว่าเอามุมมองเลยถามมุมมองต้องตอบมุมมองนะ มันกลับกับที่พี่คิดด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคนเชื่อว่าไอ้เรื่องการขายหุ้น All China มันมีเรื่องของการขายเพื่อเอาเครดิตภาษีเพราะมันขาดทุนเยอะถูกไหมขายเพื่อเอาเครดิตภาษีเนี่ยไอ้มันจะมี January effect ไงก็ไอ้ All China นี่แหละ ไปไปมาๆเนี่ยไอ้ China เนี่ย ถ้าถามว่าตัวไหนผมผมคิดว่าอะไรจะขึ้นแรงสุดในเดือนมกรานะ อาจจะเป็น China ด้วย พูดอย่างนี้เดี๋ยวไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดนี่คนไม่เอาเลยนะ <laughs> คนเขาไปซื้อ China ถูกป่ะแต่คืออันนี้มันเป็นเรื่องมุมมองเก็งกำไรล้วนๆนะ
กระจายค่ะ
แต่ว่าได้ที่ผมคิดเองถ้าถามอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ควรเอามาตัดสินใจนะ ผมคิดว่า China เค ที China มีโอกาสที่จะ rebound แรงสุดในเดือนมกรา
ค่ะ ก็กระจายหลายตัวค่ะ ค่ะ Climate ด้วยนะคะ ค่ะ
ครับครับดีครับ ก็ถูกต้องนะ ที่พูดมาเมื่อกี้เรื่องไชน่าไม่ได้ให้ตัดสินใจบนเบสนี้นะ แต่ว่านี่คือความเห็นจากใจเลย เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนี้เป็นจริง เออ January มันก็ต้องเด้งจริงสิถูกไหมครับ นะ อ๋อเยี่ยมมาก
อย่างนี้ก็กระจาย
ครับ
China อาร์ เอฟ นะคะ Climate อาร์ เอฟ สองตัวก็พอเนาะค่ะ
เอ่อ อาร์ เอ็ม เอฟ เหรอ ใช่ใช่ใช่ผมผมเน้นนะเออก็ดีครับดีครับ เป็น จีนตัวหนึ่งแล้วก็ เน้นตลาดพัฒนาแล้วไอ้ megatrend อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ มาขอบคุณครับ แล้วก็มาต่อนะ ที่ทาง Facebook นะครับ เมื่อกี้ทางไหนละ สวัสดีครับคุณนารีรัตน์ จานครับนะจานอ๋อ ขาดแค่ เค ที Climate ยังไม่ได้ลง ลงทุนนะ ลงทุนดีไหม เค ที Climate ดีครับดี ผมให้เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เลย ชอบกองเปิดใช่ไหม อืมชอบกองเปิดก็ ถ้าแนวนี้นะ Climate กับ Tech มันมันค่อนข้างเกื้อหนุนกัน ผมยังมีใจให้ เค ที Euro Tech ก่อน แต่ถ้ามีแล้วก็ก็ได้อยู่ได้อยู่นะ Climate อืม Climate Climate ก็ดีครับ แต่อาจจะไม่ด้วยด้วยปัจจัย macro อ่ะมันยังไม่ได้ถึงขนาดเฮ้ยชี้เข้าอะไรอย่างเนี้ย แต่ว่าก็เป็นเป็นตัวที่เป็นตัวที่น่าซื้ออยู่ละ นะซื้อได้ครับ เค ที Climate นะค่อยค่อยค่อยทยอยลงทุนก็ได้ แล้วก็เก็บไว้สักไม้หนึ่งเข้าไปสัก สองไม้เรียงใช่ไหมแล้วเก็บไว้สักไม้หนึ่งไว้ buy dip ดีไหมเออก็น่าจะดีนะครับถ้าถ้ากองถ้ากองเปิดนะ ถ้า อาร์ เอ็ม เอฟ เวลาเหลือน้อยแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เข้าไปเลย Climate อาร์ เอ็ม เอฟ นะ พี่องุ่นครับ เค ที ซี แอล เอ็ม วี ที ยังน่าลงทุนไหม อืม ผมว่าผมว่าใช้ได้นะ เพราะว่าอะไร เมื่อวานก่อนเออวันก่อนผมโพสต์ในเฟซด้วย ถูกใจ Chief Strategist Chief Global Strategist ของ BlackRock นะ เธอบอกว่า ผมจำชื่อแกไม่ได้เฉยเลย คนจีนเนี่ยเป็นคนจีน นะเธอบอกว่า ยังไม่เห็นว่าธนาคารกลางจะเข้ามากดเงินเฟ้อแบบ เอาตายเลย เขาเรียกว่าถึงมีการเข้มงวดนโยบายการเงินนะ แต่มุมมองเป๊ะเลยกับที่เรามองไว้ก็คือยังเขายังตามหลังเงินเฟ้ออยู่ดีอ่ะ แล้ว live with inflation คืออยู่ร่วมกับ inflation เออคือคือปรับนโยบาย normalization จริง ขึ้นดอกเบี้ยจริง นะเออลด คิว อี จริง แต่ว่า ไม่สามารถกดเงินเฟ้อลงมาเยอะๆได้หรอก นะก็จะ live with inflation ผมถูกใจเลย มุมมองนี้ใช่ตรงใจเลย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นแบบนี้ ในเรื่องของดอลลาร์อะไรมันคงไม่ได้ร้อนแรงอะไรหรอก แล้วก็จะเห็นว่าไอ้ไอ้ค่าเงินอะไรแถวเนี้ยมันก็มันก็ไม่ได้อ่อนเท่าไหร่นะ เออเงินหยวนก็ไม่ได้อ่อนถูกไหมฮะ เออเพราะฉะนั้นไอ้ flow เนี่ย flow เนี่ยมันก็จะมาหาโอกาส ในแถวนี้ได้นะไม่คือเรียกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดไม่เป็นอุปสรรคอ่ะเราเคยเห็นมาแล้วนะ อย่าง สองพันสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย เฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วคนก็งงกันเอ๊ะว่าทำไมเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วทำไม จีนเล่นได้เอเชียอะไรดีอะไรอย่างเนี้ย เออมันก็เป็นเพราะอย่างนี้คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงแต่ว่าเขายังตามหลังเงินเฟ้ออยู่รอบนี้เป็นอย่างนี้นะเห็นขึ้นสามครั้งยังตามหลังเงินเฟ้อนะครับ นะถ้าเป็นอย่างเนี้ยมันจะคล้ายๆกับสองพันสิบเจ็ด นะ ซี แอล เอ็ม บี ที ลงทุนได้ครับดีดี ลงทุนนะเลือกตัวเอาเลยเอเชียแม้แต่อินเดียด้วยเหอะ แม้แต่อินเดียด้วยเหอะก็ดูน่าสนนะพี่พี่เป็นสายภารตะอยู่แล้วเนี่ยนะ นะแต่ก็เอาเอา เค ที อินเดียใช่ไหมเออเก็บพี่ เค ที อินเดียอยู่แล้ว นะก็ดูน่าสนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเล็งอีกนิดนึงอ่ะ แต่ผมต้องบอกตามตรงนะว่าไม่ได้ถนัดคือเรียกว่าอะไรเดีย ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เล่นอันนี้ประจำอะนะ อาจจะอาจจะวืดก็ได้นะอาจจะไม่ได้ของก็ได้นะผมต่อเยอะนิดนึง นะแต่ ซี แอล วี ที อินเดียผมว่าดีนะ เออผมว่าผมว่าผมว่าใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ได้ต้องกังวลเฟดอะไรมากเฟดตามหลังเงินเฟ้อนะนี่คือ keyword นะครับ นะพี่ยังหมุนนะเอาเลย คุณเดลโทโร่สวัสดีครับชื่อเวลี่อ่าใช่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 นึกชื่ออยู่คุณเวลี่โอ้ขอบคุณมากเลยแหมนี่ คนรู้ลึกรู้จริงนะคุณเดลโทโร่ นะ คุณเวลี่ เออใช่ใช่ แต่คุณเวลี่นี่แหละที่แกก็เคยบอกว่าถ้าคุณอยากได้จีนคุณต้องเข้าไปที่จีนคุณซื้อจีนคุณต้องได้จีนโอ้โหพูดอะไรแบบคมมากแต่ว่า ก็เป็นเรื่องกับบัตทุบดินนะ ถ้าตอนนั้นเราก็บอกว่าเออซื้อจีนต้องได้จีนเนี่ยคุณได้จีนแล้ว แต่ว่าราคาก็อีกเรื่องนึงนะแต่แกเหมือนกับแกก็บอกว่าให้พร้อมที่จะต้องทนอยู่แล้วแต่ว่าโอกาสมันมีจริง นะก็ให้กำลังใจนะ อย่างที่เมื่อกี้ อย่างที่เมื่อกี้ทางพี่เบนแกก็ถามมาว่าคิดว่าอะไรมีโอกาส rebound อันนี้เก็งกำไรนะครับนะ เค ที China เออถ้าใครมีตังเหลืออะไรอยากจะเก็งก็ไม่ว่ากันนะ เออเพราะว่ามันก็ต่ำมากแล้วอ่ะเออยิ่งถ้ามีเรื่องอย่างนี้มันจะมี January effect เอา นะครับ แหมขอบคุณมากครับ ครับยังได้อยู่นะวันนี้เวลาเหลือนะครับ นะโอเคถ้ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นวันที่คลายๆสักนิดหนึ่งนะครับคุณจิราธรฟังครบแล้วขอบพระคุณสวัสดีครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและทุกคำถามที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แปดโมงสี่สิบห้า คุยทุกวันฟันทุกเช้ากับ Fund Today by KTAM สวัสดีครับ